สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราจะพามาเพิ่มยอดถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจ Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วค่ะสำหรับใครนะคะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลยค่ะ ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail นะคะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ เข้าสมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราจะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะ ก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มให้เราเลือกเลยค่ะ ก็จะมี Facebook นะคะ มี TikTok มี ไอ จี มี YouTube มี Twitter เนาะ แล้วก็มีอื่นๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น เพิ่มถูกใจบวกผู้ติดตามแฟนเพจนะคะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่ต้องการได้เลยนะ อ่านดูได้เลยนะคะ ต้องการอันไหนก็สามารถเลือกกันไปได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็คำอธิบายตรงนี้ค่ะ จะเป็นคำอธิบายของบริการเนาะ ก็สามารถอ่านดูกันได้เลยนะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ เปิดเพจของเราขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะ นำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนวันนี้ก็จะเพิ่มหนึ่งร้อยนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ บวกค่าใช้จ่าย อ่า ข้างล่างก็จะเป็นเวลาเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วกดส่งตรงนี้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ สำหรับผู้ใช้ใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ จะมีทั้งหมด สอง ช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะ เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็เติมขั้นต่ำหนึ่งบาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปนะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดจ่ายตรงนี้เลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะ จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะ จะเป็นขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะคะ สูงสุดไม่เกิน ห้าหมื่น บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างหน้าตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่ทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็รอดำเนินการอยู่นั่นเองนะสำหรับใครนะคะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะ หรือต้องการใส่รูปภาพก็สามารถคลิก Attach File ตรงนี้แล้วก็นำภาพเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วกดส่งตัวตรงนี้ค่ะ เมนูต่อไปค่ะจะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจเราก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ อันต่อไปค่ะจะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้นะ ก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะ ในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาตอน หนึ่งพัน นะคะ บอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะ แล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้ด้วยนะ เราก็สามารถคลิกคำว่าดูตรงนี้แล้วก็อ่านไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะสร้างคำสั่งซื้อข้างล่างตรงนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันค่ะ ไปดูเพจของเราเนาะ ตอนนี้นะคะ ยอดถูกใจอยู่ที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ยอดผู้ติดตามอยู่ที่ หกสิบ คนนะ เดี๋ยวเราก็จะขอรีหน้าจอก่อนนะคะ ค่ะ ก็ขึ้นมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จากยอดถูกใจ ห้าสิบเก้า ก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เนาะ ยอดผู้ติดตามจาก หกสิบ คนก็ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยหกสิบ คนกันเลยค่ะ ก็ดำเนินการไวมากๆเลยนะคะ เราสั่งซื้อไปไม่ถึง ห้า นาทีเองนะ ก็ขึ้นยอดมาให้เราแล้วนะคะ เราแทบจะไม่ต้องรออะไรกันมากเลยนะ ก็ถือว่าเป็นบริการที่ดีแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้กันดูได้ค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจหรือได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยค่ะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ